สวัสดีค่ะ วันนี้แม่รักก็มา อัปเดตสวน พญานาคเผือกนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่แม่รักเคยลงไปครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นตอนที่แม่รักมาคราวที่แล้วบัวยังไม่ ออกดอกเยอะแต่วันนี้ออกดอกเยอะแล้วนะคะ ขอเชิญเพื่อนชมด้วยกันเลยค่ะ นี่ก็คือบัวในช่วงนี้นะคะจะออกดอกเยอะเลยนะคะ ส่วนมีพันธุ์ต่างๆเยอะแยะเลยนะคะ ที่อยู่ในอุทยานบัวนี้นะคะ ที่สวยๆคือดอกบัวอะไรก็แม่รักก็ไม่จำชื่อนะคะ แต่ขอให้เพื่อนได้ดูได้ชมความสวยงามของเขากันแล้วกันนะคะ นี่ก็อีก อีกสระหนึ่งนะคะ ถ้าเรามองไปนะคะจะเห็นบัวเยอะเลยนะคะหลากหลากสีหลากพันธุ์นะคะ ตรงนี้ เขาจะแบ่งเป็นล็อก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 นะคะเพราะเขาใช้ สะพานให้คนเดินเนี่ยเหมือนกับแบ่งแบ่งบัวนะคะเป็นล็อกล็อก ล็อกนี้ดอกออกเยอะเลยนะคะ มีทั้งสีม่วงสีบานเย็น นะคะแล้วก็ดอกออกขาวๆออกเหลืองๆก็มีนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชื่อบัวอีกชนิดหนึ่งนะคะ สวยมากเลยนะคะใครอยากมาชมมานะคะ แม่รักเคยบอกแล้วว่าอุทยานบัวนี้จะอยู่ออกมาจากสกลนครที่จะมุ่งหน้าไปนครพนมนะคะ ประมาณสิบเจ็ดกิโลนะคะก่อนจะถึงท่าแร่นะคะ จะอยู่ฝั่งขวาแต่โทษนะคะจะอยู่ฝั่งซ้ายมือเวลาเราออกมาจากตัวเมืองสกลนครนะคะ อันนี้แม่รักจะแพนไปให้เห็นเห็นบริเวณเยอะๆนะคะ นี่คือบริเวณอุทยานบัวกับพญานาคเผือกนะคะ เราเห็นพญานาคเผือกสวยมากค่ะไกลๆนะคะแล้วก็ป้ายอุทยานบัวนะคะ บัวกำลังเยอะเลยนะคะช่วงนี้แล้วก็กำลังบานนะคะใกล้ใกล้จะหุบแล้วแหละ อีกอีกสักหน่อยคงจะหุบนะคะ ถ้าชมบัวที่ไหนก็ตามต้องไปพยายามไปช่วงสายๆ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมงนะคะไม่เกินนี้ถ้าเกินแล้วบัวเขาจะหุบนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกบัวนะคะ ก็มีผู้คนมาหาถ่ายรูปถ่ายอะไรเล่นนะคะสวยงามมาก ใครผ่านมาถนนเส้นนี้ก็แวะได้นะคะ ติดถนนติดถนนเลยนะคะ แต่เราก็พยายามสังเกตป้ายนะคะป้ายอุทยานบัวอยู่ตรงติดถนนนะคะ บึงนี้นะคะล็อกนี้รู้สึกจะเป็นดอกสีขาวส่วนมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อของเขาว่าอะไรนะคะแม่รักก็ไม่ไม่จำไม่รู้จักว่าเขาชื่ออะไรบัวตัวนี้นะคะ วันนี้อากาศก็ ดีนะคะแดดก็ไม่จะไม่จ้าไม่ร้อน อากาศเย็นสบายมีลมพัดแผ่วๆนะคะ แต่ไม่ร้อนไม่หนาวนะคะอากาศแบบนี้กำลังดีมากเลยค่ะ แม่รักก็ขอถ่ายให้เห็นตัวเองก่อนด้วยนะคะ ก็จะได้โชว์ตัวเองด้วยว่ามาเที่ยวที่อุทยานบัวนะคะ สวยมากเลยค่ะ เชิญเลยนะคะใครอยากมาเที่ยวใครอยากมาถ่ายรูปภาพเก็บภาพสวยๆไว้ชมนะคะ ตรงนี้ก็อีกล็อกตรงนี้ก็อีกล็อกหนึ่งนะคะ ส่วนมากจะเป็นสีม่วงนะคะเนี่ยตรงล็อกนี้ก็จะส่วนมากจะเป็นสีม่วง สวยมากเลยออกดอกเยอะด้วยนะคะ ตอนนี้ที่เห็นดอกออกดอกเยอะมากสีคือสีม่วงกับสี ออกขาวๆครีมๆนะคะ สีเหลืองก็มีบ้างนิดหน่อยนะคะ นี่คือชื่อของบัว ออกสีเหมือนสีม่วงม่วงบลูบลูนะคะ บัวสุธาสิโนบลนะคะ ดู ล็อกที่ว่าเป็นสีม่วงเยอะๆเนี่ยค่ะ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เขาจะทำเป็น สะพานให้เดินตรงกลาง อุทยานนะคะกลางบึงบัว นั่นก็คือมีผู้คนมาเที่ยวกันมา ชมบัวกันนะคะ ตัวนี้ก็เป็นชื่อบัววันวิสานะคะ ตรงนี้ ตรงนั้นก็คือป้ายอุทยานบัวนะคะ ป้ายอุทยานบัวนะคะตรงนั้นนั่นก็คือพญานาคเผือกนะคะ ที่แม่รักก็เคยลงไปครั้งหนึ่งแล้วนะคะถ้าใครอยากเห็น สถานที่จริงๆก็มาได้นะคะ มาที่สถานที่นี้ได้เลยนะคะ ล็อกนี้ก็มีบัวบ้างนิดหน่อยนะคะ ยังไม่เยอะ แม่รักก็จะพาชมไปเรื่อยๆนะคะ จนไปถึงพญานาคนะคะแล้วเราจะไป ไหว้พญานาคกันนะคะ อยู่ข้างหลังแม่รักนี่ก็เป็นเป็นพญานาคเผือกนะคะ ตอนนี้เรายังอยู่ไกลอยู่นะคะ ก็เลยไม่มองเห็นชัดไม่ยังไม่สวยเท่าไหร่ต้องต้องเข้าไปใกล้ๆนะคะถึงจะเห็น ชัดกว่านี้ เดี๋ยวเราจะเข้าไปใกล้ๆบุพญานาคเผือกกันนะคะ ตอนนี้แม่รักก็พามาเข้ามาใกล้พญานาคเผือกนะคะ ถ้าเรามาใกล้ๆนั้นท่านจะดูแล้วโดดเด่นมากสวยมากเลยค่ะ ใครอยากกราบไหว้ก็มีที่ให้กราบไหว้ด้วยนะคะ เนื่องจาก ลมเยอะมากนะคะ แม่รักก็เลยไม่สามารถจะจุดธูปเทียนได้จึงขอไหว้พระท่านด้วยคำสักการะนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แม่รักก็ขอจบคลิปเกี่ยวกับอุทยานบัวและพญานาคเผือกไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ และอย่าลืมกดติดตามแม่รักไว้ด้วยเพราะแม่รักจะได้พาไปท่องเที่ยวได้สถานที่หลายๆแห่งนะคะ